อืมเลื่อนไปไกลเลยฮะ เอ่อนี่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  มา ใช่นี่โซโฮจิน ผมปั้นมาไม่ร้อยสิบเพราะว่าปั้นง่าย <laughs> อันว่า ไม่เอาคอนเทนต์ พี วี พี ฮะถามว่าทำไมเหรอครับต่อคือมันเสียเวลาฮะเอาง่าย โอเคฮะผมแยกทีเสร็จแล้วฮะก็ มาอย่างแรกฮะควรจะมี โซโฮจิน ตีไปด้วยฮะใช่ตัวแทงฮะ ตัวแทงที่ดีผมจะไม่ใช้ตัวแทงธรรมดาฮะ ไม่เอาดีไม่เอาดี ขอเป็นตัวแทงข้อสองนี่ไง โมเนตมา sniper ที่ดีควรจะเป็นแบบอืม อืมผมรู้สึกว่าทีที่ผมจัดมานี่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ใช่ไม่ค่อยดีอะไรนะ damage มันเยอะไปครับผม เช่นแบบโซลิมอะไรเงี้ยแต่ผมแจก damage แบบ max แล้วอ่ะ ผมจะเอาตัว damage ออกไปฮะ อืม แป๊บหนึ่งผมจะเปลี่ยนโซลิมเป็นดีเวทแล้วกัน แล้วก็เอานี่ออกไปแล้วก็ใช้เอ่อ ฟิวก้าเอาไปแทนแล้วกัน ส่วนนี่มันจะคงไว้ผม มาเริ่มเลย ไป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  ไป อ่ะรีเวทแถมให้ด้วยนี่ยืนให้ด้วยอ่ะ ไปด้วยมาทำไมใกล้ตายแบบนั้นน่ะ มาไปหน่อย เงียวปุ่ม แทงแทงเพิ่มแทงเพิ่มแทงเพิ่มมันกำลังจะไปแล้ว อ้าวยกยกตียกตี เฮ้ยไปหมดยกตีเลยเอาเอาเข้าไป ไปแล้วไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วเอานี่ไปกินซ่าเงี้ยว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  ตาย อ่า มาต่อดาบทหารดีกว่า ไปฮะเรเวตเฮ้ย เออโซจินใช่โซจินไปฮะโซจิน ไปเลยอันติของพี่อ่า ตุ้ม อย่านะแนวหน้าอย่านะแนวหน้าอย่านะ โอเคโอเค เงียบ โอเคน่าจะผ่านง่ายแหละ แต่ไม่สามดาวนั่นเอง <laughs> เมียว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  เรียบร้อย เป็นไงฝีมือหนูดีไหมคะ <laughs> โอ้โห น่าจะลองปั้นในเอลได้นะ แล้วก็โซจีนฮะ ถ้าผม ถ้าผมใส่เซตเมจแล้วมัน damage น้อย ผมไม่รู้ไงแล้ว ไปเลยโซโฮจินฉันเลือกอ้ายหยุดหยุดหยุดตกไปไปแล้ว ไปเลยโซโฮจิน ว้าเปียโนอะไรหูกับมัน เออ เบาที่ผายเลย รถต่างค่า อืมฮึ แล้ว damage bonus เราอยู่ไหนอะ โอ้ โอเค